6 สมุนไพรต้องห้ามสำหรับผู้ที่กำลังตั้งครรภ์ 1. ดอกคำฝอย ดอกคำฝอยนิยมนำมาทำเป็นเครื่องดื่ม มีสรรพคุณช่วยลดไขมัน และป้องกันการอุดตันไขมันในเส้นเลือด บำรุงและระงับประสาท ช่วยบำรุงโลหิตและฟอกโลหิตเป็นพิษ แต่ในทางกลับกันมีฤทธิ์เป็นยาทำให้มดลูกบีบตัวและหดตัว และช่วยขับประจำเดือน ซึ่งเป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์ 2. ไพล ไพลมีสรรพคุณช่วยแก้การบวม ฟกช้ำ ปรับการไหลเวียนของเลือด ช่วยขับลม อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้และระบบย่อยอาหาร แต่ก็มีฤทธิ์ในการขับระดูหรือประจำเดือน และมีฤทธิ์บีบมดลูกอีกด้วย ดังนั้นจึงไม่เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังตั้งครรภ์ 3. ฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรมีสรรพคุณเป็นยาช่วยลดไข้ บรรเทาอาการเจ็บคอ รักษาการท้องเสียแบบไม่ติดเชื้อ แต่ถือเป็นสมุนไพรต้องห้ามใช้ในสตรีมีครรภ์ เพราะสามารถทำให้ทารกพิการหรือเกิดการแท้งได้ 4. ตังกุย ตังกุยหรือโสม มีฤทธิ์ร้อน ออกฤทธิ์ต่อตับ ม้ามและหัวใจ นิยมใช้เป็นยาบำรุงเลือด ฟอกเลือด ใช้รักษาภาวะโลหิตจาง สามารถกินได้ภายหลังคลอดบุตร จะช่วยให้ประจำเดือนมาเป็นปกติ แต่หากนำมากินในช่วงตั้งครรภ์อาจทำให้เกิดภาวะแท้งบุตรได้ 5. ว่านชักมดลูก ว่านชักมดลูกมีสรรพคุณช่วยในการรักษาความผิดปกติของฮอร์โมนเพศหญิง เพราะมีสารที่ออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเพศหญิง เป็นยาบำรุงเลือด หรือช่วยขับประจำเดือน หรือสำหรับผู้ที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติ ขับน้ำคาวปลา รักษาการตกขาว แต่ผู้ที่กำลังตั้งครรภ์ไม่ควรกิน เพราะทำให้มดลูกบีบรัดและหดตัว ทำให้ร่างกายขับเลือดออกมา ยิ่งแม่ท้องไตรมาสแรก อาจส่งผลถึงขั้นแท้งลูกได้ 6. คาโมไมล์ คาโมไมล์มีสรรพคุณช่วยให้รู้สึกสงบ ผ่อนคลาย และหลับสบาย ลดการอักเสบและระคายเคือง ลดการปวดท้องเกร็ง ปวดประจำเดือน แต่การกินคาโมไมล์ในช่วงตั้งครรภ์อาจส่งผลต่อระบบภายใน และอาจทำให้คุณแม่เกิดการแท้งบุตรได้